สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สบายมากค่ะ
เช้าวันศุกร์
ได้เหงื่อเนินสุดท้าย
เนินสุดท้าย
ยางน้ำก้น
อันนี้ได้เหงื่อตั้งแต่นนแรกค่ะ เกือบตายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้
งาม
ดันเนิน
มาปั่นยานลุยเนินกันค่ะ
ห้วยจันทร์
สดชื่น สดชื่น สดสดสด
สดชื่นข้างเหลือง
สวัสดีครับ
สดชื่นเลย
เออ
เหงื่อแตก
วันนี้เสือภูเขามาดันเนิน
โดบก่อน
น้องส้มไม่กล้ามาดันเหรอน้องส้ม <laughs> นี่สมาชิกมาดันเนินน้ำตกห้วยจันทร์ อ้าวหัวหน้าไม่ติดเทอร์โบว่าวันนี้
ที่หมาย
ถึงที่หมายแล้ว
แล้ว
ทุกคนแข็งแรง ไร้เทอร์โบใช่ไหม <laughs> ไร้เทอร์โบเลย <laughs> ไร้เทอร์โบ <laughs> บ่เนินบ่ซ้ำนี่ดอก ไปก็ดี ไปทายห้วยท่า
นี่ลงไปจังซี่เลย
มีแต่ลงเลย ไปน้ำตกก่อน
ลงกะลงแต่มันขึ้น
น้ำตกหน้าวัดก่อนบ่
ไม่มีอะไรลุงแต่ที่พี่แต่นั่นที่ว่าปลาถือพวกเข้าไปน่ะ
นั่นละ
เจ้าสิอยากไป ให้ไอ้สร้างน่ะพาขี่จักรอบก่อน
ครับ สวัสดี สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าพาดันเนินวันนี้
วันนี้ดันเนินค่ะ ติดเทอร์โบสองรอบ
<laughs> บ่ต้องเปิดเผยก็ได้ดอก
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่ต้องเปิดเผยก็ได้ ให้เว้ยมันอยาก
สดชื่นค่ะ
สดชื่นสดชื่น
เนินส่งท้ายปีเก่า ได้แล้วก็มาสิมาดันเนินต้อนรับปีใหม่
ไปจูง
ครับวันนี้มาดันเนินน้ำตกห้วยจันทร์
ไปจูงเนินบ้านไร่
น้ำตกไหน
ถ้าขึ้นเนินบ้านไร่ได้ก็คือ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าน้ำมันหลายเป็นไหนนะ
โอเค
ถ้าขึ้นเนิน